จังหวัดลำพูนเริ่มแล้ว มหกรรมชาติพันธุ์ลำพูน 2567 สานศิลป์ถิ่นชาติพันธุ์ สีสัน วัฒนธรรม สร้างสรรค์มหัศจรรย์นครลำพูน 18 ถึง 20 พฤษภาคม 2567 ณ บริเวณศูนย์บริการนักท่องเที่ยวเชิงสะพานท่าขาม อำเภอเมืองลำพูน จังหวัดลำพูน จังหวัดลำปางพิธีบำเพ็ญกุศลศพครบรอบ 100 วันพระราชจินดานายกอดีต เจ้าอาวาสวัดพระเจดีย์ซาว หลังอดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะ จังหวัดลำปาง วันที่ 19 พฤษภาคม 2567 นายชัชวาล ฉายบุตร ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง เป็นประธานพิธีบำเพ็ญกุศล สตมวาร 100 วันพระราชจินดานายกคำอ้าย สิริธัมโม อายุ 87 พรรษา 66 อดีตเจ้าอาวาสวัดพระเจดีย์ซาว หลังพระอารามหลวง อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดลำปาง โดยมีพระเทพเวทีเจ้าคณะภาค 6 เจ้าอาวาสวัดสังเวชวิชยาราม พระอารามหลวง กรุงเทพฯ เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วยนางสุพรรณี ฉายบุตร นายกเหล่ากาชาดจังหวัดลำปาง และประชาชน ร่วมพิธี ณ ศาลาริกตบะ และประชาสรรค์วัดพระเจดีย์ซาว หลังพระอารามหลวง อำเภอเมืองลำปาง จังหวัดลำปาง จังหวัดน่าน ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการเกษตรและสหกรณ์ถึงน่านแล้ว พร้อมลุยงานพรุ่งนี้ ในการนี้นายเทวา ปัญญาบุญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน พร้อมหัวหน้าส่วนราชการให้การต้อนรับ ณ ท่าอากาศยานน่านนคร ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการเกษตรและสหกรณ์ เตรียมลงพื้นที่ อบต. ชัยสถานติดตามสถานการณ์น้ำ และการบริหารจัดการน้ำของจังหวัดน่าน รับฟังปัญหาความต้องการจากผู้นำเกษตรกรในพื้นที่ มอบโฉนดเพื่อการเกษตร ส่งมอบแหล่งน้ำในไร่นานอกเขตชลประทาน มอบปัจจัยการผลิต มอบหญ้าแฝกเพื่ออนุรักษ์ดินและน้ำ มอบเมล็ดพันธุ์ข้าว มอบพันธุ์สัตว์น้ำ มอบกรรมสิทธิ์โคกระบือของธนาคารโคกระบือ จังหวัดแม่ฮ่องสอนขอเชิญชาวร่วมกิจกรรมเดินวิ่งปั่นธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567
ขอเชิญชาวแม่ฮ่องสอน ร่วมกิจกรรมเดินวิ่งปั่นธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ระหว่างวันที่ 1 ถึง 5 มิถุนายน 2567 เพื่อร่วมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในวาระมหามงคล ส่งเสริมให้ประชาชนทุกกลุ่มวัย ร่วมแสดงความจงรักภักดี สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ เสริมสร้างความปรองดองสมานฉันท์ และส่งเสริมการออกกำลังกาย วันที่ 1 มิถุนายน ร่วมพิธีมอบธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติ ณ ธนาคารข้าวบ้านป่าแป๋ อำเภอแม่สะเรียง และชมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ ร่วมกิจกรรมเฉลิมฉลองธงตราสัญลักษณ์ ณ พิพิธภัณฑ์แม่สะเรียง และร่วมขบวนเดินวิ่งปั่นเฉลิมพระเกียรติ ผ่านจุดสำคัญของอำเภอแม่สะเรียง ไปยังอำเภอแม่ลาน้อย วันที่ 2 มิถุนายน ขบวนเดินวิ่งปั่นเฉลิมพระเกียรติ เคลื่อนผ่านอำเภอแม่ลาน้อย ไปยังอำเภอขุนยวม เข้าสู่อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน วันที่ 3 มิถุนายน เข้าสู่อำเภอปางมะผ้า วันที่ 4 มิถุนายน เข้าสู่อำเภอปาย และวันที่ 5 มิถุนายน ขบวนเดินวิ่งปั่นเฉลิมพระเกียรติจังหวัดแม่ฮ่องสอน จะส่งมอบธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติ ให้กับขบวนเดินวิ่งปั่นเฉลิมพระเกียรติจังหวัดเชียงใหม่ บริเวณรอยต่อระหว่างจังหวัด ณ อุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดัง โดยทุกอำเภอจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ และกิจกรรมเฉลิมฉลองธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติ ให้ชาวแม่ฮ่องสอนทุกพื้นที่ร่วมกิจกรรม ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ของประเทศไทยและจังหวัดแม่ฮ่องสอน ในวาระมหามงคล ร่วมกิจกรรม เดินวิ่งปั่นธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567